วัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็สมาชิกงานวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา เดินเที่ยวชมงานนะครับ ก็ งาน 11-16 November นะครับ ก็งาน Grand Sale นะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายด้านเฟอร์นิเจอร์ และก็ งานด้าน ตกแต่งภายในบ้าน prop ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญ ไป ครับเรื่อยๆนะครับผมมาเดิน ดูหน้างานก่อนครับ ก็สินค้าก็มีหลากหลายมากๆนะครับตั้งแต่ของ แบรนด์หลักๆนะทีวีตู้เย็นต่างๆ ก็ ใครก็ ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับมี เดินเข้างานดูนะฮะ เดินเข้างานกันครับนะครับก็ มาดูทีวีซัมซุงนะครับหลากหลายก็สินค้า ภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ที่นอนนะครับ ก็ มีบูธสรรพสินค้า มากมายนะครับก็ โอเคนะครับเดี๋ยวมี บูธไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูกันนะครับ ที่นอนนะครับก็ เลือกสรรหลากหลายนะครับ ของหลายแบรนด์นะครับ ก็มี แล้วก็มีแอร์มีเครื่องปรับอากาศต่างๆส่วนมากจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ก็ผ้าปูที่นอน ต่างก็จะเป็นหลักชอบแบรนด์ไหนก็มาเล็งดูแล้วกันนะครับ ก็ผมก็มีทีวีหรือมีโปรโมชั่นหลากหลายตามราคาที่ป้ายแจ้งนะครับ ก็ ราคาเริ่มต้นต่างๆ ก็ค่อนข้าง 50,000 30,000 นะครับ ก็ เป็นของโตชิบ้านะครับผมใครชอบแบรนด์อื่นๆนะฮะแนะนำได้นะครับ มีทีวีนะเครื่องกรองน้ำนะครับ ก็ หลักๆก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ก็ เครื่องกรองน้ำเพียวนะครับ ก็ มาดูเครื่องกรองน้ำกัน ตัวโชว์ห้ามจับนะครับ ก็ เอาห้ามจำหน่ายนะครับ ก็มี เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ แบบสเปคสูงนะครับ ก็ของยี่ห้อมาสเตอร์นะครับ การจัดสวนจัดบ้านดีกว่านะครับ ก็อาจจะมีเห็นความแตกต่างของการจัดสวนจัดบ้านนะครับ รูปแบบการจัดสวน จัดบ้านก็จะเห็นในรูปแบบพออันนี้เป็นไฮไอเดียนี่ ราคาค่อนข้างที่จะ 795,000 ศาลานะครับ ก็ศาลาในการพักพิงนะครับ ก็บ้าน ก็ เอาไปเป็นโมบายได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ ใครเป็น เอาเป็นนำความรู้ได้นะครับ ก็เอามันไม่แน่นะฮะเอาไป ทำเป็น mock up ร้าน ร้านได้นะครับร้านกาแฟ ใครสนใจนะครับก็เป็น mock up ไปทำตัวอย่างและเคลื่อนที่ใส่ล้อ ต่างๆน่าสนใจครับผมสามารถเอาไปประดับได้ต้นไม้ก็เอาไปประดับส่วนเป็นคาเฟ่ต่างๆให้เป็นดูแบบ look เต็มธีมให้แบบใช้ได้อยู่นะครับก็ วัสดุ ต่างๆก็เป็นประมาณ คร่าวๆประมาณนี้ครับการจัดสวน location ใช้ ไม้ต้นไม้ในการจัดแต่งก็ออกมาเป็นมินิมอลครับ รูปแบบของมินิมอลมากๆเลยครับก็ ธีม ของ location บ้านนะครับ บ้านสวยเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับการจัด prop location บ้านธีม หลังคา สวยฮะสวยสวยสวยยอมรับสวยจริงๆนะฮะ พามาดูบ้าน อ๋อประตูของงานเก็บ finishing งานสวยนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะสวยฮะแต่สำหรับภายนอกสำหรับทรงนี้ครับเป็นบ้านนอร์ดิกนะฮะก็ทรงแบบทรงนอร์ดิกเนาะ ก็ ทรงนอร์ดิกนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่าครับว่ามี น่าสนใจอะไรบ้างนะครับก็ รูปแบบการ อยู่นะครับ prop ในการจัดการข้างใน เฟอร์นิเจอร์ใช้ไฟ lighting นะครับหลอด ใส ก็นอร์ดิกในการพักผ่อนจริงๆเอายกโมเดลนี้เอาไปพักผ่อนนะครับก็ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นไฟก่อน นะครับประตู ห้องน้ำ จำลองห้องน้ำครับโอ้ห้องน้ำว้าวมากนะครับสุดยอดนะฮะใช้ shower ต้องของอเมริกันด้วยฮะทุกอย่างแบรนด์อเมริกันก็ นี่ฮะก็ ไม่ผิดหวังครับมางานบ้านนี้ยอมรับว่าสวยจริงๆถ้าใครชอบบ้านเรื่องบ้านเรื่อง ต่างๆนี้ผม ให้ดูนะก็ ประตูต่างๆใช้ประตูลุกนี้ก็ได้ครับนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ ขอบนี้ใช้ นี่ครับ เฟอร์นิเจอร์ใช้นี้นะฮะ ห้องน้ำก็ดูลุกออกมา ทางนี้ใช้แปลนนี้ ก็ นี่ใช้ธีมนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เราเดินออกจากนี่มา ค่อนข้างที่สวยเลยนะครับก็ ต้นไม้นะครับก็ อย่างน้อยวันนี้ผมก็เป็น ไอเดียให้ดูนะครับสำหรับ3 นาทีนี้ก็เป็นนาทีของ เรื่องบ้านทรงนี้ทรงนอร์ดิกครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวมาดูน้ำ ทรงนี้ เอาทรงแบบถาดน้ำถาดเอาน้ำมาเป็นสนิมสนิมนิดนึงนะฮะก็ เอาไป ปรับปรุงมาดูใช้เป็นแนวคาเฟ่นะครับที่บ้านนะครับก็ ลุคนี้ก็ธีมนี้ค่อนข้างสวยดีฮะก็ ใช้วัสดุในการปูพื้น แบบนี้ฮะแบบนี้ ก็ที่ผมให้ดู ก็ วันนี้ก็เป็นธีมเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวดูซีถัดไปครับ มาดูนะครับครัวด้านนอกกันแล้วกันนะฮะครัวด้านนอกค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะฮะก็การจัดเซตนะฮะของครัวนะครับก็ ค่อนข้างดู ธีมนี้สามารถใช้กับครัวนอกกับครัวในบ้านได้เอาครัวที่แบบเอาครัวยกจากครัวนอกในบ้านมาเป็นครัวแบบนี้เพื่อเป็นการมาเหมือน ทรงลุกแบบว่ามานั่งกินข้าวนอกบ้านนะครับประมาณนี้ครับ ก็จะมีใช้แบรนด์ของ แบบนี้ครับก็ใช้เฟอร์นิเจอร์การใช้เตาถ่านของไมโก้แล้วก็ ตู้ลุกต่างๆก็ค่อนข้างที่จะสวย ก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ ตู้เย็นนะครับ built-in ต่างๆนะฮะต่างๆก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับก๊อกน้ำ นี่นะครับก๊อกน้ำนะครับก็ ตู้เย็นนะครับก็ผมมา รีวิววันนี้ก็น่าจะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ Lighting ใช้นี้ใช้ระแนงตัวนี้ในการทำนะครับก็ อย่างน้อยก็สวยนะฮะแล้วประตู เฟรมอลูมิเนียมกระจก ตัดแบบลุก ตัดลุกแบบนี้สวยดีครับก็ All Space for พัฒนานะฮะแบรนด์นี้สามารถ แล้วมาเดินธีมด้านนี้กันนะฮะ ป๊าดนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นโซน Enjoy Relax นะฮะ ไม่พลาดเลยนะฮะก็ ผมคิดว่า น่าจะ ตอบโจทย์กับครัวนอกบ้านและในบ้านได้นะครับก็ นี่ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับก็ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกให้ดูธีมข้างนอก ประมาณนี้ครับ ใครชอบตรงไหนนะครับให้ผมถ่ายตรงไหนบอกได้ผมก็ รับหน้าที่ในการทำ ดู ลุกให้ดูนะครับก็ ฟิลข้างๆขอบนี่สวยดีครับ ชอบ เรื่องของ เอา บอลนี้มาใส่ครับก็ เฟอร์นิเจอร์นะครับก็ลุกในการจัดสวนก็ ต้นไม้นะครับก็แรงบันดาลใจเนาะครับเนาะ แรงบันดาลใจ นะครับก็ คร่าวๆนะครับก็ให้เป็นความรู้เป็นไอเดียสำหรับใครชอบยังไงเดี๋ยวมาดูติดตามที่งานนะครับผม ก็ ใครชอบเบาะนอนใหญ่ๆนะครับอลังการอลังการจะมีลูกค้ารีวิวนอนอยู่ สวยอยู่นะฮะก็ Mindset นะฮะชื่อ Mindset โอเคนะฮะ นะครับสวยอยู่ นะฮะ ติดต่อที่บูธ Mindset นะครับ เครื่องครัวที่มีความสัมพันธ์กับครัวเรือนคือ โต๊ะทานข้าวครับโต๊ะทานข้าวก็เป็นสิ่งปัจจัยอย่างหนึ่งก็ใครชอบทรงแบบมินิมอลครีมๆหรือ เป็นลุคแบบมินิมอลญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆนะครับก็ มาดูที่นี่ได้ครับค่อนข้างที่จะสวยเลย ด้วยราคาก็ เข้าถึงอยู่ 16,000 20,000 เป็นตัวตั้งนะครับก็ ราคาจะลองมาถามสอบถามพนักงานดูนะครับว่าบูธนี้ก็ Exclusive Box นะครับผมนะฮะ แล้วก็มาดูเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับดูอาจจะเป็นไม้เหลือง แล้วก็จะมีลุคในการแต่งบ้านนะครับก็ มีลุคค่อนข้างที่จะ ราคาก็ grand sale อยู่นะครับ 2,500 4,900 49,000นะครับเป็นพระนะครับตู้พระก็ที่ไหนก็ขาดไม่ได้คือ T&M Furniture นะครับ มาดูบูธด้าน Home Furniture Sale and Interior บ้าน NP Furniture ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ เพราะใครชอบลุคแบบ ธีมขาวๆนี่ถอดซักได้นะครับ ครับนะครับก็ติดต่อพนักงานได้นะครับผมนะฮะเซลล์ขายนะ ก็ มาดูบูธถัดไปกันนะครับก็ ส่วนมากที่เป็นเฟอร์นิเจอร์แหละนะครับที่ขายกัน ส่วนผมเองก็ ทำหน้าที่ให้ดูก็ ด้วยราคาใครชอบเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับมางานนี้ก็ ไม่ผิดหวังครับทั้งเฟอร์นิเจอร์ด้านนอกด้านในนะครับก็ นะครับเดี๋ยว ผ้าม่านด้วยผ้าม่านก็เป็นสิ่งปัจจัยนะครับ ด้วยราคา
น้ำเย็นไม่เป็นขุยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ มีปลอกหมอนด้วย160 บาทนะครับ
มีน้ำเย็นไหมคะ
ในคนหนึ่งประมาณนี้ครับผมนะฮะ เอาเฟอร์นิเจอร์ครับมินิมอลทรงแบบ คล้ายๆเราไปอยู่ในคอนโดอะครับ ประมาณนี้ครับ ค่าเฟอร์นิเจอร์นะครับถ้าเราไปอยู่คอนโดก็จะเซ็ตห้องมันน้อยลงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็เป็นบูธเกี่ยวกับการคริสเตียนในการชวนกันปลูกป่านะครับก็ ลองมาลงทะเบียนดูนะครับคร่าวก็น่าจะเป็น ลักษณะ งานกับธีมแล้วก็เป็นการจัดบูธสินค้านะครับสินค้าก็ไม่รู้เป็นกระเป๋าใครคิดว่าจะเดินทางอยู่ก็ ลองมาดูเรื่องงานนี้นะครับ นะครับมาดูเรื่องของ อุปกรณ์ เครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ บ้าน ไหนที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับก็มาดูงานนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ลดราคาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับก็ ติดต่อที่บูธนะ บูธคนขายพนักงานขายแอร์นะครับที่อยู่พันอยู่ก็ 23,000 13,000 19,000 ก็ราคาก็เข้าถึงอยู่นะที่โคราชก็ สินค้าก็เป็นเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับก็ของโซนี่ ทีวีโซนี่นะครับก็สามารถใช้ได้ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ น่าจะจบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูบูธ อื่นๆกันนะครับก็ นี่เป็นเครื่องครัวนะครับก็ เครื่องครัวทีวีนะครับก็ มีกำลังมา set up นะครับ อุปกรณ์ทีวีอยู่นะฮะก็ราคาก็แค่60,000 20,000 24,000 200,000 200,000แหละครับก็ แพงอยู่นะฮะ ก็ซัมซุงเนาะนะครับก็ อุปกรณ์ความบันเทิงในบ้านของซัมซุงนะครับ ก็น่าจะไม่พลาดนะครับผมนะครับก็ เรามาดู บูธด้าน wedding บ้างนะครับใครคิดอยากจะแผนแต่งงานเพิ่มรอบสองมี คนเชียร์อยู่เพียบเลยฮะสวยๆงามๆนะฮะ เรามาดูงาน wedding กันนะฮะ ใครคิดจะแต่งงานรอบสองนะครับมาได้เลยนะครับผมไม่น่าพลาดนะครับ ก็มี organizer ต่างๆคอย support นะครับลูกค้าอยู่นะครับที่ ธีมไหนนะครับธีม look ไหนนะครับอันนี้เป็น แนวไอเดียนะครับเป็นชุดไทยนะครับ ธีมแบบ หลายๆแบรนด์นะครับก็ที่ห้องเสื้อ ก็ออกบูธเพื่อให้ รับรองลูกค้านะครับที่อยากมีความประสงค์ที่อยากต้องแต่งงานหรือเรามาพูดคุยกันดูนะครับว่าเซตไหนสวยเซตไหนที่น่ารักนะครับก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับก็ ลองมาปรึกษาหารือกับพนักงานน้องๆดูได้อันนี้ผมก็เป็นรับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องของเป็น mock up ตัวอย่างในการจัดเซต จัดธีมต่างๆนะครับก็ เพื่อให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชมอย่าง ประทับใจนะครับก็ในฐานะที่ผมทำ ถ่ายทอดคอนเทนต์นี้นะครับก็ อย่างน้อยก็เป็นตัว เลือกอย่างหนึ่งที่จะ ตัดสินใจมางานนี้หรือไม่มานะครับก็อย่างน้อยก็ ลองพิจารณาดีๆนะครับก็อย่างน้อยก็การจัดงานค่อนข้างที่จะสวยงามลุคก็ ถือว่า ไม่พลาดนะครับก็ โอเคนะครับพูดเรื่องของการแต่งงานน่าจะจบไปแล้วนะครับมาดูเฟอร์นิเจอร์น่าจะนะครับ ก็เป็นคร่าวๆสำหรับวันนี้เองนะครับโอเคนะครับแล้วเรา พาชมไปเรื่อยๆเนาะนะครับก่อนที่จะ ได้ออกงานกันนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดก็ เฟอร์นิเจอร์ก็มีควรมีไว้กับครัวเรือนเพื่อ ให้กับนั่งพักผ่อนอย่างอัธยาศัยสบายใจนะครับก็จะมี ธีม แสงสีนะครับก็ ธีมลูกค้านั่งแบบลุกไม้ๆนะครับธีมแบบไม้ๆนะครับดีไซเนอร์นะครับก็ นี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับผมนะฮะ มาดูหลอดไฟกัน สวยงามแต่ <laughs> สวยงามครับผมนะฮะ เรามา เล็งนะฮะ ดูบูธผมชอบเฟอร์นิเจอร์ดูบูธนี้มากนะฮะ นั่งก็จะสวยเลยนะฮะ นั่งจะสวยดี อันนี้เป็นแนวทรงแบบ ลุคแบบเรียบง่ายมากนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์แนวทรงแบบเรียบง่ายนั่งสบายครับธีมแบบนี้ครับก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เองก็ เราจะรับทำหน้าที่ถ่ายทอดเป็นคร่าวๆเป็นประมาณนี้ก่อนยังไงก็คอยติดตามรับชมที่ช่องสุขนิยมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ